โปรดทราบขณะนี้กุญแจพร้อมใช้งานแล้ว ขอให้ลูกเรือทุกท่านเข้าประจำตำแหน่งของตนเองด้วยครับ ทำการเปิดประตูหน้ายานและทำการล็อกเป้าหมาย พร้อมยิงใน 3 2 1 พบวัตถุไม่ทราบชนิดพุ่งเข้ามาในวิถีการยิงครับท่าน เอายังไงดีครับ เราถอยกลับไม่ได้แล้ว พุ่งกำลังทั้งหมดไปที่เมนคอ ไม่น่าเชื่อ สภาวะโลกกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว เราทำสำเร็จแล้วครับท่าน Yes ภารกิจล้มเหลว เวนเอ้ย เริ่มทำการ
เอ้ยอากาศสดชื่นแบบนี้ไม่ได้กินนานแค่ไหนแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยดูนั่นดิดูนั่นดูนั่น
อะไรอ่ะ